สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเฒ่าพามาชมผักสวนหลังบ้านนะคะ ก็จะมีผักกาด แล้วก็ฝั่งทางนู้นเป็นผักคะน้าค่ะ วันนี้ยายเฒ่าพามาเก็บผักนะ เอามาทำกับข้าวเย็นกัน เห็นใบอย่างนี้ก็ไม่ได้ฉีดยานะคะ ปลูกธรรมชาติ ยายเฒ่าจะไม่เด็ดทั้งต้นนะคะ จะเด็ดแค่ใบ เก็บใบ เก็บไปริมๆนอกนะคะ ดูก่อน มันก็จะมีใบแหว่งใบอะไรมั่ง เพราะมีหอยทากมากินนะคะ ต้องคอยเก็บหอยทากออก สองใบเลย ยายเฒ่าจะเก็บไปทำกับข้าวตอนเย็นนะคะ จะเก็บใบริมนอกเขาอะค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้ให้เขาแตก ถ้าเราเด็ดไปทั้งกอก็จะไม่แตกแล้วนะคะ เด็ดแค่ใบริมออก ยอดเขาก็จะแตกใบขึ้นมาใหม่ ก็จะกินได้หลายรอบ ปลูกครั้งหนึ่งก็จะกินได้หลายรอบเลยค่ะ ยายจะเอาไปผัดไข่กินเย็นนี้นะคะ แล้วก็ทำน้ำพริก เด็ดริมนอก หาก่อน หาก่อน อยู่กันแน่นเอียด ได้แล้ว อีกหน่อย พยายามเด็ดริมนอกค่ะ เพื่อให้ยอดในเขาจะได้แตกขึ้นมาใหม่ เนี่ยค่ะ ริมนอกให้หมดเลย ใบรูๆเนี่ยไม่ใช่หนอนนะคะ เป็นหอยทาก หอยทากจะมากิน ต้องคอยเก็บ ต้องคอยเก็บหอยทากทิ้ง หอยทากชอบมาแย่งกิน เนี่ย ก็จะเด็ดประมาณนี้ค่ะ อยู่กันสองคนตายาย เด็ดไปเยอะก็จะเหลือนะคะ นี่อีกหน่อย ผักซองหนึ่ง 10 กว่าบาท เก็บได้หลายรอบเลย แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะ ถ้าเราปลูกเอง ก็ไม่ต้องฉีดยา เสี่ยงต่อสุขภาพของเรา เขียวๆ งามๆ กรอบๆ กรอบมาก ประมาณนี้ค่ะ ผัดไข่กินเย็นนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ